ศูนย์จุดสาม แล้วก็ตัวนี้ก็กินหนึ่ง ห้าวัตต์นะ ตัวนี้ ห้า วัตต์ ตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับ สามจุดหก วัตต์ใช่ไหมที่เราคำนวณเมื่อกี้นะ ได้เท่ากันนะ
Tech for you.
samantechforyou เทคนิคเทคโนโลยีเพื่อคุณ สวัสดีคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมที่เห็นกันอยู่นี้ คืออุปกรณ์อะไร หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะ หรือหลายคนอาจจะซื้อมาใช้แล้วนะครับ อุปกรณ์นี้เขาเรียกว่าเป็นตัว step-up แรงดันไฟฟ้า ก็คือเพิ่มแรงดันไฟฟ้าจากพอร์ต USB Type A นะ ชื่อทางเทคนิคก็คือ USB Power Boost Line ดี ซี ห้า โวลต์ to เก้า โวลต์ หรือ สิบสอง โวลต์ ดี ซี แล้วแต่เราจะเลือกซื้อนะ อันนี้ผมซื้อมาตัวเป็นตัว สิบสอง โวลต์นะครับ ก็คือ boost จาก ห้า โวลต์เป็น สิบสอง โวลต์ ออกทางแจ็ค ห้าจุดห้า มิลลิเมตรนี้ เอาไว้ใช้ประโยชน์อะไรครับตัว USB Boost Line เนี่ย เอาไว้ใช้ประโยชน์เมื่อเราต้องการนะ พอร์ต USB นะครับ เมื่อเราต้องการเพิ่มแรงดันจาก USB นี่ไปใช้กับอุปกรณ์ที่มีแรงดันไฟฟ้าต่างกัน อย่างเช่นอะไรครับ เราอาจจะไปใช้กับพวกเราเตอร์ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องการแรงดัน เก้า โวลต์ หรือ สิบสอง โวลต์นะ แต่เรามีแหล่งจ่ายไฟเพียงแค่ ห้า โวลต์ ที่เป็น USB อย่างเช่น power bank อะไรอย่างนี้ ที่จ่ายออกมา ห้า โวลต์ ใช่ไหมครับ เนี่ยใช้ตัวนี้แปลงออกมาจาก ห้า โวลต์ ของ power bank เนี่ยไปเป็น สิบสอง โวลต์ เพื่อเสียบใช้กับอะไรครับ พวกเอฟเฟกต์กีตาร์หรือพวกเราเตอร์ ใช้เมื่อตอนไฟดับอะไร ประยุกต์การใช้งานอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้เนาะ ก็ดูว่านะเห็นไหมครับ อันนี้ใช้ตัว power bank นะ ไปก็เครื่องก็ทำงาน เมื่อไฟดับอย่างนี้เราก็ใช้ power bank ให้เราเตอร์ทำงาน เราก็สามารถใช้เน็ตที่บ้านได้ เมื่อไฟฟ้าดับอะไรอย่างนี้นะเราก็ยังสามารถใช้เน็ตได้อะไรอย่างนี้ ก็จะมีตัว เก้า โวลต์นะครับ เนี่ยตัวกีตาร์ tuner นะ ตั้งสายกีตาร์นะครับ ก็จะบอกอยู่เห็นไหม ดี ซี เก้า โวลต์เนี่ย เราก็เลือกซื้อตัวนี้ ที่แปลงเป็น เก้า โวลต์ จะมีระบุอยู่ว่า เก้า โวลต์เนี่ยเราก็มาเสียบเข้าตรงนี้นะครับ เนี่ยเราก็พก power bank กับเอฟเฟกต์กีตาร์เนี่ยเคลื่อนที่โดยไม่ต้องพึ่งไฟฟ้านะ ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์นะนี่ไม่ต้องไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์อย่างนี้ ทีนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ว่าสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าจ่ายแรงดันไฟฟ้าได้ตามที่ข้อมูลเทคนิคระบุไว้ไหม ที่ร้านค้าเขาระบุไว้นะครับ เขาระบุไว้ที่การจ่ายกระแสนะ สูงสุดได้ที่ หนึ่ง แอมป์ก็จะสามารถจ่ายได้จริงไหม เพราะว่าบางทีนะครับ เราไปใช้กับอุปกรณ์เนี่ยเช่นนะครับ ต้องการนะ power rating นี่คือต้องการกำลังไฟฟ้าที่ สิบสอง โวลต์ ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับ แน่นอน ศูนย์จุดห้า แอมป์ตัวนี้ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์ก็จ่ายได้อยู่แล้ว เพราะว่าตัวนี้จ่ายตั้ง หนึ่ง แอมป์หรือเราก็ดูที่อะแดปเตอร์ของเครื่องนั้นก็ได้อะแดปเตอร์ก็จะบอกว่า ตัวนี้นะสามารถจ่าย สิบสอง โวลต์ครึ่งแอมป์นะ ศูนย์จุดห้า แอมป์ตัวนี้ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ของตัวเราเตอร์ตัวนี้ ส่วนเอฟเฟกต์กีตาร์ต้องการเท่าไหร่ อันนี้แค่ สองร้อย มิลลิแอมป์ต้องการกระแสเล็กๆเองนะครับ แต่ว่าขั้วนะขั้วไอตัวแจ็ค ห้าจุดห้า มิลเนี่ยของเอฟเฟกต์กีตาร์กับพวกอื่นๆนะ เนี่ยพวกเราเตอร์หรือพวกอุปกรณ์อื่นขั้วจะต่างกันอยู่นะครับขั้วลบกับขั้วบวกนะ เห็นไหมข้างในจะเป็นลบข้างนอกจะเป็นบวกนะตัวขั้ว ส่วนตัวนี้นะครับ ข้างในจะเป็นบวกข้างนอกจะเป็นลบกลับกันอยู่ระวังการใช้งาน ของขั้วด้วยอะไรอย่างนี้ ผมก็จะใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะ ตัวโหลด test load แล้วก็ใช้แจ็ค ห้าจุดห้า มิลนี้ มีตัวแปลงนะครับ ตัวแปลงเป็น USB ห้า โวลต์ สอง แอมป์กับ หนึ่ง แอมป์ ดูนะ อันนี้ ห้า โวลต์นะครับ เห็นไหมอันนี้ยัง standby อยู่นะ ยังไม่ได้จ่ายกระแสยังไม่ดึงนะครับ อันนี้ ห้า โวลต์จากพอร์ต USB นะ Type A ผ่านตัว boost line ออกไป ออกมาเข้าตัวนี้แรงดันก็คือออกตัวนี้นะครับ สิบสองจุดหนึ่งแปด โวลต์ ทีนี้ผมจะให้เริ่มดึงกระแสให้โหลดตัวนี้ดึงกระแสที่ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์ก็คือ หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ดึง ตัวนี้จะกินกระแสไฟฟ้าอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสามหก อันนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง ทีนี้นะครับผมจะเพิ่มการดึงกระแส นะดึงจากกระแสจากตรงนี้ว่าสามารถจ่ายได้หนึ่งไหมนะ เป็น หนึ่งจุดศูนย์ ไหมครับ แล้วต้องดูแรงดันไฟฟ้าตรงนี้ด้วย ถ้า สิบสอง เนี่ย ถ้าลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือแรงดันตกนั่นนะครับ ห้ามเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่ ถ้าตรงนี้ สิบเอ็ดจุดสี่ เมื่อไหร่ ผมจะดูกระแสตัวนี้คือเป็นค่ากระแสที่ตัวนี้จ่ายได้สูงสุดนะครับ ผมจะเริ่มดึงนะ แต่สังเกตตัวนี้ สิบเอ็ดจุดสี่ เมื่อไหร่นะครับ สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ เกิน อ่า สิบ เกินนะเดี๋ยว ตีไปประมาณนี้นะ ก็คือนะครับ ตัวนี้จ่ายได้ ศูนย์จุดห้าเก้า นะ ศูนย์จุดห้าเก้า ก็คือ เห็น เห็นชัดไหมเอ่ย ตรงนี้ดีกว่า นะครับ ศูนย์จุดห้าเก้า ก็คือ ศูนย์จุดหก นั่นแหละนะครับ ที่แรงดัน สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดสี่ เนี่ย แสดงว่าอะแดปเตอร์ตัวนี้จ่ายได้แค่ หกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ หรือ ศูนย์จุดหก แอมป์ ทีนี้การวัดนะครับ การวัดไอ้ efficiency นะ ก็คือประสิทธิภาพนะครับ ว่าให้ประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับ การ boost นะ การแปลงแรงดันไฟฟ้า การ step up boost converter เนี่ย ก็คือแปลงแรงดันเพิ่มขึ้น step up จาก ห้า โวลต์เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ จะต้องมีการสูญเสียนะครับ เพราะมีระบบเขาเรียกว่าพวก พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็คือ Pulse Switching นะครับ ข้างในจะมีค่าการสูญเสียค่า losses อยู่ คำนวณได้ง่ายๆนะ efficiency เท่าไหร่ นะครับห้าโวลต์ที่ ศูนย์จุดสามหก นะครับ ห้า คูณนะครับเอาคิดกำลังก่อนนะ efficiency พวกค่า losses หรืออะไรเนี่ยนะครับค่าการสูญเสียแล้วค่าประสิทธิภาพนี่เราคิดเป็นกำลังไฟฟ้านะ คูณ ศูนย์จุดสามหก นะครับ เราจะได้กำลังไฟฟ้าออกมาที่ หนึ่งจุดแปด วัตต์ หนึ่งจุดแปด วัตต์นะจำไว้นะทีนี้แรงดันไฟฟ้าตอนนี้อยู่ที่ตัวนี้นะครับขาออกนะครับ สิบสอง สิบสองจุดสอง นะครับคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้ได้อันนี้ได้เป็นกำลังไฟฟ้าขาออกจ่ายไป หนึ่งจุดแปด วัตต์แต่กำลังที่เราได้จริงๆนะ หนึ่งจุดสอง วัตต์สูญเสียไปเท่าไหร่แล้วเราได้ค่าประสิทธิภาพเท่าไหร่แล้วก็คำนวณนะ หนึ่งจุดสองสอง นะครับ ไปส่วนด้วยกำลังที่จ่ายจริงก็คือ หนึ่งจุดแปด ที่เราคำนวณได้เนาะ ได้มาเท่าไหร่ก็ คิดเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ก็คูณร้อยไป นะครับ ได้ค่าประสิทธิภาพเท่าไหร่ครับ หกสิบเจ็ดตีไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่า efficiency เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสูญเสียค่า losses ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็แน่นอนการ step up การ boost converter นี่มีค่าการสูญเสียมีค่า losses นะครับ ประสิทธิภาพจะไม่ได้เต็มร้อยนะถ้าจะให้ร้อยจริงคือจ่ายมา หนึ่งจุดแปด วัตต์ตรงนี้ต้องได้ หนึ่งจุดแปด วัตต์นะครับตัวนี้นะครับจ่ายกระแสได้จริงๆแค่ ศูนย์จุดหก แอมป์หรือตีเป็นหน่วยมิลลิแอมป์ก็คือ หกร้อย มิลลิแอมป์ไม่ได้ หนึ่ง แอมป์ที่เขาระบุไว้นะครับอันนั้นเป็นค่า peak ก็คือเป็นค่าสูงสุดจ่ายแบบต่อเนื่องจริงๆได้จริงนี่นะครับก็แค่ ศูนย์จุดหก นะ แต่การใช้งานจริงๆนะครับ ศูนย์จุดหก นี่คือเป็นค่ากระแสที่ต่อเนื่องจริง ถ้าเราใช้ต่อเนื่องนานๆนะ ศูนย์จุดหก แอมป์นี่นะครับที่แรงดัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือ สิบเอ็ดจุดสี่ เห็นไหม ตัวนี้จะสูญเสียความร้อนทำให้พังได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องลดการใช้กระแสไฟฟ้าลงมาอีกครึ่งหนึ่งอีกนะครับก็คือ ศูนย์จุดสาม นั่นเอง ถ้าเราคิดครึ่งหนึ่งของกระแสสูงสุดที่จ่ายได้นะ ที่ ศูนย์จุดสาม นะครับแล้วทีนี้มาคำนวณค่า efficiency กันว่าได้ค่าเท่าไหร่ ห้าคูณหนึ่ง นี่คือเป็น ห้า วัตต์ตัวนี้ตอนนี้จ่ายไป ห้า วัตต์นะแล้วทีนี้มาคำนวณตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย สิบสอง สิบสองจุดสอง คูณด้วย ศูนย์จุดสาม สามจุดหกหก นะครับ อ่านห้านะ ก็ไปคูณด้วยร้อย แต่ค่า efficiency มาก็คือ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ตีคร่าวๆก็ประมาณนี้อ่ะ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า อะไรอย่างเงี้ยเนาะตีไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่านี้ได้ ศูนย์จุดห้า แอมป์เนี่ยนะครับ เพราะตัวนี้จ่ายได้ ศูนย์จุดหก ใช่ไหม อันนี้มาจ่าย ศูนย์จุดห้า อันนี้ได้ครับ แค่เราเตอร์ตัวนี้ แต่ถ้าเราเตอร์ที่ระบุว่า สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์ขึ้นไปนะครับ ไม่แนะนำ ศูนย์จุดหก ขึ้นไปนี่เราก็ไม่แนะนำแล้วตัวนี้นะครับเนี่ยทีนี้มาทดสอบกับตัว power bank ดู ร้อนเลยนะครับมีความร้อนนะ power bank ต้องจ่ายกระแสได้ เยอะๆหน่อยนะ เมื่อกี้เท่าไหร่ครับเมื่อกี้หนึ่งแอมป์ดึงกระแสนะครับดึงกระแส USB หนึ่งแอมป์ห้าโวลต์หนึ่งแอมป์จ่ายออกไปสิบสองโวลต์ได้สามร้อยมิลลิแอมป์ถ้า ศูนย์จุดหก แอมป์เนี่ยกระแสตรงนี้ต้องใช้เกือบสองแอมป์เลยเพราะฉะนั้น USB ตรงนี้ต้องจ่ายกระแสได้สองแอมป์นะครับห้าโวลต์สองแอมป์นะ อันนี้สามแอมป์พอได้นะครับเนี่ยห้าโวลต์สามแอมป์เนี่ยได้เนี่ยการเอาไปใช้กับ power bank ก็ต้องดูด้วยว่าถ้าอยากได้กระแสออก ศูนย์จุดหก แอมป์เนี่ยนะครับไอ้ power bank เนี่ยต้องจ่ายกระแสได้สองแอมป์ ตัวไหนก็ได้ครับ นะ อ่ะ เท่ากันนะครับ สิบสองโวลต์แล้วก็ ศูนย์จุดสาม แล้วก็ตัวนี้ก็กินหนึ่ง ห้าวัตต์นะตัวนี้ห้าวัตต์ตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับ สามจุดหก วัตต์ใช่ไหมที่เรา คำนวณเมื่อกี้นะได้เท่ากันนะ ดึงกระแสจาก power bank หนึ่งแอมป์ห้าโวลต์หนึ่งแอมป์นะแต่ถ้าเราปรับไปสักหกนะที่ตัวนี้จ่ายได้หกร้อยใช่ไหมครับ จ่ายไป ศูนย์จุดหก อ่า นี่ต้องดึงกระแสเยอะจริงนะเห็นไหมครับ หนึ่งจุดเก้า เท่ากับสองแอมป์เลย เพราะฉะนั้น power bank ก็ต้องจ่ายได้สองแอมป์ห้าโวลต์สองแอมป์ถ้าจะไปใช้ที่หกร้อยมิลลิแอมป์นะถ้าจะตัวนี้จะไปจ่ายให้ นี่นะครับ ถ้าจ่ายไปหนึ่งแอมป์ก็แรงดันตกแน่นอนนะครับตัวนี้เห็นไหมตกแล้ว นะครับไม่ไหวด้วยซ้ำเนี่ยถ้าใช้กับ power bank ด้วยยิ่งตกไปเยอะใหญ่เลยเห็นไหม ดูว่าเท่าไหร่ ห้าร้อยมิลลิแอมป์นะ ถ้าไปใช้กับ power bank ได้แค่ห้าร้อยมิลลิแอมป์นะครับ แรงดันตก ต่ำกว่าสิบเอ็ดโวลต์ก็ไม่ไหวนะครับต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะใช้ power bank กับพวกอุปกรณ์นะครับพวกนี้สิบสองโวลต์เก้าโวลต์เนี่ยมีวิธีนะครับไว้วิดีโอต่อไปมาทำให้คุณผู้ชมได้ดูว่ามีวิธียังไง คงเป็นแผ่นน่าจะเป็นแผ่นวงจรเล็กๆ นะเห็นไหมครับ ก็จะมี ไอ ซี นั่นแหละ ไอ ซี boost converter นะครับ เนาะหลักการก็คือนี่ ไอ ซี พัน bit modulator นะตัดต่อขดลวดตัดต่อคอยแล้วก็อัพออกไปเป็น เอ ซี นะครับเป็น เอ ซี นะผ่าน L มาเป็น เอ ซี นะ จากนั้นก็มาแปลงให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรงด้วยไดโอดตัวนี้เนี่ยผ่านขั้วสีแดงนี่ออกไป อ่ะสีดำขาดซะแล้ว อย่างนี้ แน่นอนกำลังก็คงจะได้น้อยแล้วเพราะว่าดูชิปตัวเล็กๆเองนะครับ ใน power bank ก็จะมีอย่างนี้เหมือนกัน แต่วงจรอาจจะซับซ้อนกว่านี้หน่อยและก็ตัวใหญ่กว่านี้น่าจะจ่ายกระแสได้เยอะกว่า ถ้าต้องการเก้าโวลต์ก็ใส่ resistor ค่าหนึ่งถ้าต้องการสิบสองโวลต์ก็ใส่ resistor อีกค่าหนึ่งแค่นั้นเอง ถ้าต้องการแรงดันเท่าไหร่ก็กำหนดด้วยค่า resistor นะ แต่ถ้าเป็น Quick Charge ที่มีแปลงในตัวนะครับ พวก power bank ที่มี Quick Charge ในตัวเนี่ย ก็จะสามารถให้ boost เก้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ max เลยนะเนี่ย ถ้าได้ หนึ่งจุดห้า นะ เราก็สามารถไปใช้กับเราเตอร์เราเตอร์ทุกวันนี้นะครับ ที่เป็น Wi-Fi ห้าจี หกจี หรืออะไรระบบใหม่ๆนะครับ อันนี้เป็นเราเตอร์รุ่นเก่า สิบสอง โวลต์ ศูนย์จุดห้า แอมป์ ยังกินกระแสไฟฟ้าได้น้อย แต่ถ้าเป็นหลายๆเสาอะนะครับ พวกเราเตอร์หลายๆเสา Wi-Fi เยอะๆนะ Wi-Fi ห้าจี หกจี นะ อันนั้นกินกระแสไฟฟ้าเป็น หนึ่ง แอมป์ สอง แอมป์ สาม แอมป์ เลยนะครับ ครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ได้เห็นอุปกรณ์ภายในแล้วเนาะไอตัว USB Boost Line คลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กันก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ